มืดอะ ขั้นนะ สักขั้นนะเดี๋ยววนรอไหน น้องก็น้องหอมไหมโอ้ชื่อ คุยนะ อันนี้จะเนิมบ้อไม่เคยชื่อนั่นนั่น อืม อ่ะไปยายไปไปเล่นตรงตรงโน้นไม่ต้องเล่นกับพี่ปันหรอกเปียก พี่ปันเขาล้างผักกัน
ยังนาที่ จบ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 จ้ะ จบกันนะ บะจุยด้วย
พี่
พอแล้ว
พี่ล้างก่อนพี่ล้างต่อนะ
มีล่ามตอน
แม่
อุ้ยมานี่ลูก
อ่ะอ่ะเลย นี่แล้ว แล้วไหนเนาะน้องเอา ไม่เอาให้เลยเลยนะ
เด็ดนะลูกอันไหนที่มันสกปรกหนูก็เด็ดนะ
เนี่ยปะละอันมันโม ขามตอน
เอ้ย เด็ดได้ เฮ้ย
นี่ประดาตามปีใบ จิกนั่น
ដាក់តនណានងឆ្អិនហើយ <laughs> ដាក់តនណានងឆ្អិនហើយតែវា តែវាលួយ <laughs>
เนี่ย
จับเฮ้ยเหมือน แต่ว่ากริ่งกระนม
เต
จับดักแล้วกริ่งไปเหมือน
โอ้ย
จ้ะ โอ้ เลย
จะไม่ได้เลย เนี่ยไม่ใช่เบียร์เลยนะ
เด็ดได้ไหม
เด็ดได้
เด็ดได้นะคะทำเป็นไหมลูก
เป็น
ง่ายไหม
หนูเห็นหนูเห็นหนูเสียงเหมียวเหมียว ไม่เนียวไม่เนียว สีขาวอ่ะ แต่เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นก็เรียกเต้าหู้ลูก อันนี้อะไร
ใครอ่ะ
เนื้อปลา
นี่เขาปลาเขามาแข่งปลา
อืม อะไรอีกอ่ะ ลูกชิ้น
ตัวชิ้นนี่
อันนั้น
กุ้ง
ปูอาด
กุ้งอาด
ปูอาด
เรียกอ่ะ
ลูกชิ้นหมู
ต้องกินหมู
อันนั้นลูกชิ้นปลา
ต้องกินปลา
อันนั้นปูอาด
ไอ้ แมง
แมงกลัวนะ
อะไรอ่ะ
เนื้อ
หมู อ่ะ
อันนั้นหมูสไลด์
มืออะไร
เนื้อสไลด์
เดอะไร
อันนั้นก็
เนี่ย
ตุ่มตุ่มยังก็
หมูสไลด์เหมือนกัน
หมดอะไรของกันนี่
อันนั้น
หมด
เนื้อ
เนื้อหมูอะไรอ่ะ
เนื้อวัว
แล้วบัวนะ
ครับ อันนั้นลูกชิ้นปลา แล้วหนูจะกินอะไรอ่ะ
ให้หลุด
แครอทไม่มีอ่ะ
มี มีนะ
ไหนอ่ะ ไหนแครอทหนู
เห็นไหม
อันนี้ไม่ใช่แครอท อันนี้เขาเรียกข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดลูกไม่ใช่แครอท ใช่ไหม ใช่แครอทไหม ไม่ใช่ อันนี้ข้าวโพด
หมดดินอ่ะ
อ๋ออยากกินเดี๋ยวค่อยกินลูกให้สุกก่อนนะ ต้องปอกเปลือกก่อนถึงจะกินนะ
นี่เบื่อกวดมัน
อ่าปอกทิ้ง ทิ้ง ทิ้งขยะ อ่ะ ปอกยังไง ปอกดูสิ
นี่หมุนไปเลยนะ
อืม ดึงออกอ่ะ
หมุนไปนะ มัน เลือด เนี่ย
ทำไมพี่ปัน แกะสิลูก
ดี เลือดนะเป็นเลือด
เลือดที่ไหนฮะ ผักจะมีเลือดได้ไงลูก
ฮะ
ผักไม่มีเลือด
ทางไหนอ่ะ ทางนี้นะ
อ่ะ แกะไปลูก แกะให้หลุดออกอ่ะ แกะแล้วทิ้ง
หมุนเลยนะหมุน
ครับ
ไหนอ่ะ นี่หมุนเกะทางไหนอ่ะ หมุนดินะ หมุนออกนะ
อืม ได้ไหมล่ะ
ได้
อ่ะ วางไว้
มัน มันหมุนแล้วนะ
บ้านมันน้องกระปัน ปัน เก็บบ้านแล้ว ปัน
นี่สีเห็นสีไหม
สะอาดไหม สะอาดยัง
ไม่อาบเลยนะ
อ่ะ กวาดให้สะอาดลูก
ไม่เราไม่เห็นอะไรเลย
เอาไม่กวาดหน่อยเป็นงั้นอ่ะ
ฮะ ฮะ อาบแล้ว
จริงไหม
ดิง
โอเคไหม
อ่ะ
โอเค งั้นอ่ะ ลงมา
ไอ้ถุง
อืมอืม
ไอ้
อืม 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 เอาใส่เลยเอาใส่เลย เสียงเสียง โอ้โห เดี๋ยวจะเนินจะนั่นเอาที่เทียบ ทำเลยทำเลย อ่า
ไอ้ถุง
เอออ่า อ่าใส่เลยหนู อืมโอเค อืม
ไหนวันนี้หนูหนูทำกับข้าวเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
วันนี้หนูวันนี้หนูได้อะไรครับ
ได้ของเล่นค่ะ
ของเล่นอะไร อันนี้เขาว่าเขาเรียกว่า อันนี้หนูทำอะไรกับข้าวอะไร
ดักข้าหมู
กับข้าวหมู กับข้าวหมูชาบู
คาบู
ไหนไหนอันไหนชาบูลูก
นี่
อันนี้นะ หนูจะกินอะไร
ค่ะคาบู
กินชาบู อ่า
นี่เอ็ดูที่คาบูน่ะ
อืม มามามา
อ่า หนูหาที่นั่งไปลูกอ่ะ
มามามา
ไหนที่นั่งหนู
อันนี้ของอันนี้อันนี้ มีของตา
ครับ
อันนี้ของตา
ครับ
นี่ของยาย
ครับ ไหนของพ่อ
นี่ของพ่อ
โอเค อ่า บ๊ายบายครับพี่บัน
นี่ของพ่อ ไม่ทำให้ยายโดดไม่ทำน้ำ
บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับก่อนลูก ชื้อ เสร็จแล้วลูก